การปฏิบัติ ถึงคราวเด็ดมันต้องได้เด็ด ถึงถึงคราวเฉียบขาดต้องเฉียบขาด มันเป็นไปในในจิตนี่เอง ถึงคราวจะ อารมณ์ก็ต้องอารมณ์ ถึงคราวจะผ่อนผันตั้งยาวไปตามเหตุตามการตามธาตุตามขันธ์มันก็มี ถึงคราวที่จะหมุนติ้วไปตามอัตตามธรรมโดยถ่ายเดียวมันก็มีอะไรอะไรจะ สลายไปไหนก็ไปเถอะ จิตกับธรรมจะสลายกันไม่ได้อย่างนี้มันก็มี การฝึกปฏิบัติเป็นอย่างนั้น เราจะเอาแบบเดียวมาใช้มันก็ไม่ได้ เพราะธรรมไม่ใช่แบบเดียวกิเลสไม่ใช่ประเภทเดียว ประเภทที่ควรจะ ลงอย่างหนักมือก็มี ประเภทที่ควรจะ ผ่อนผันขึ้นยาวไปตามมันก็มี ตามการตาม สมัยหรือว่าตามเกี่ยวเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องกำลังวังชาของตัวมันก็มี ถึงคราวที่จะทุ่มลงหมดไม่มีอะไรเหลือเลยมันก็มี เมื่อถึงคราวนั้นแล้วอะไรจะเหลืออยู่ไม่ได้มันทำบอกในจิตเอง เอาเอาทุ่มลงให้หมดนะ เอาลงหมด ในที่สุดจนกระทั่งว่าจิตเอาจิตก็ดับไปด้วยการ ด้วยการพิจารณาในสิ่งทั้งหลายที่เห็นว่าดับไปดับไปก็ให้รู้ว่าจิตนี้มันดับจนไม่มีอะไรเหลือเป็นความรู้อยู่เลยในในร่างของเรานี้ก็ให้มันรู้นั่น นี่ถึงถึงคราวที่จิตมันจะล้างล้างโลกออกจากใจเนี่ย โลกคือกิเลส สมมติ ทั้งปวงที่มัน แทรกสิงภายในจิตใจหรือว่ามันเป็น กองยิ่งกว่าภูเขานี่ก็ตามอยู่ภายในจิต เรียกว่าสงครามล้างโลก ถึงคราวที่จะล้างทั้งหมดเอาจนขนาดนั้นนะจนล้างไปจนกระทั่งจิตก็ไม่มีอะไรเหลือเลยอ้าวมันไปด้วยกันเสีย กิเลสมันก็ดับไปดับไปดับไปจิตที่รู้ๆนี้มันก็จะดับไปด้วยเพราะถูกทำลายด้วยสติปัญญาก็เอาให้มันเห็นว่า ไม่ต้องเสียดายเราหาความจริงอ้าวมันดับลงไปก็ให้รู้ว่าเป็นความจริงอันหนึ่ง ถ้าว่าความรู้ยังมีอยู่ถ้าไม่มีก็ให้มันเห็นว่า ทำไมพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่ได้ดับไป ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ทำไมยังเหลืออยู่ในโลก สาวกอรหันต์อรหันต์ท่านบำเพ็ญ ได้บรรลุธรรมอะไรๆสิ้นสุดดับสูญไปหมดภายในจิตใจแต่ทำไม คำว่าบริสุทธิ์จึงไม่ดับเหตุใดที่นี้เราถึงจะมาดับทั้งจิตของเราด้วยหาความบริสุทธิ์ไม่เจอเลย เพราะได้ ทำลายจิตใจลงไปจนกระทั่งดับไปทั้งหมดทั้งจิตก็ดับไปด้วยก็ให้มันเห็นนะถ้ามันจะแหวกแนวจากหลักธรรมพระเจ้าจริงก็ให้มันเห็น แต่จะไม่แหวก ถ้าลงขนาดนั้นแล้วจะไม่แหวกมันจะเห็นอย่างอย่างชัดเจน อะไรจะเป็นหนักยิ่งกว่าการ สู้รบกับกิเลส และอะไรจะทุกข์ยิ่งกว่า กิเลสทับจิตใจ มันไม่มีในโลกนี้ ความโกรธ เป็นกิเลสประเภทหนึ่ง ความโลภความหลงเป็นกิเลสแต่ละประเภทประเภทมันทับถมจิตใจมันเป็นปืนเป็นไฟเผาใจเรา ไม่มีอะไรจะทุกข์ยิ่งกว่านี้ คือการแก้ความโกรธ ด้วยอุบายต่างๆการแก้ความโลภความหลงด้วยอุบายต่างๆ มันก็ต้องได้ทำหนักมือ ต้องเป็นทุกข์ด้วยการกระทำเหมือนกัน กิเลสทับถมเราเป็นทุกข์แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราสู้กับกิเลสเป็นทุกข์แต่ได้รับผลประโยชน์ คือกิเลสสลายตัวลงไปโดยลำดับลำดับ สุดท้ายจนกิเลสไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นคือผลที่เกิดขึ้นจากการทุกข์การ สู้กับกิเลส คือเป็นทุกข์ หรือเราเป็นทุกข์เพราะการสู้กับกิเลสผลปรากฏขึ้นมาเป็นความสุข อย่าง ไม่คาดไม่ฝัน เราต้องเทียบเคียงเหตุผลอย่างนั้น จิตใจเป็นสิ่งที่เสาะแสวงหาเหตุ ก่อควรตนเองอยู่เสมอไม่ว่าจิตของใครๆก็ตามเรื่องของกิเลสจะเป็นอย่างนั้น เรื่องของสติปัญญาเราต้องตามสอดส่อง อันไหนที่ เห็นว่าเป็นภัยต้องได้ระงับ ต้องฝืนกันไม่ฝืนไม่ไม่เรียกว่าต่อสู้ เพื่อป้องกันตัว หรือเพื่อเอาตัวรอดหรือเพื่อแก้ความทุกข์นั้นออกจากตัวเอง คือเรียกว่าการสู้ทั้งนั้น แต่ลำบากก็ต้องสู้ ฝืนไปคิดกันมากๆก็ยิ่ง ปล่อยไฟให้เผาเราทั้งหมด ในดวงใจหาความสุขไม่ได้เลย อุบายวิธีแก้เจ้าของต้องแก้อย่างนั้น ปกติของจิตถ้าเราเสริมเท่าไหร่คล้อยไปตามเท่าไหร่มันยิ่งจะคิดจะปรุงตั้งแต่เรื่อง ที่จะเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ตนเรื่อยๆนั่งอยู่ก็เป็นทุกข์นอนอยู่ก็เป็นทุกข์อยู่ที่ไหนมีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เพราะจิตเป็นเป็นไฟทั้งกองแต่ ฉะนั้นการแก้จึงแก้ลงที่จุดนี้ การระงับการแก้ไขการด้วยอุบายปัญญา ถึงหนักบ้างเบาบ้างทุกข์บ้างลำบาก ขนาดไหนก็ตามอ้าว ลองสู้ เพื่อให้จิต ได้พ้นจากภัยคือความทุกข์ความเดือดร้อนความคิดประเภทที่ไม่ดีนั้น และจะรับความสุขขึ้นมาโดยลำดับเราต้องยอมเราต้องสู้ ยอมรับความทุกข์ ที่เกิดขึ้น จากการต่อสู้นั้นนั้น เกี่ยว เป็นผู้รักตน ไม่ปล่อยอะไรให้ เข้ามาเผารนเราจะปล่อยเอาวันนั้นค่ำคืนนั้นลง แล้วแต่จะเป็นยังไงเป็นตามยถากรรมมันก็เป็นเรื่องยถากรรมไปเลยหาสาระภายในจิตใจเลยไม่มี สุดท้ายก็หาความหมายในตัวไม่มี การแก้ตัวเองนั้นเพื่อหาสาระ เพื่อหาเพื่อหาความหมายเพื่อพบความหมาย ภายในตัวเองเพราะเราทั้งคนมีความหมายเต็มตัว เราจะปล่อยให้สิ่งที่มาทำลายความหมายมาทำลายสาระ ภายในจิตใจของเราโดยไม่มีการ ต้านทานไม่มีการแก้ไขไม่มีการต่อสู้กันนั้นไม่สมควร ถ้าเราแพ้ในวันนี้วันหลังเราก็แพ้อีกถ้าเราไม่สู้ สิ่งนั้น เพียงเราไม่สู้แล้วเขาจะถอยเขาไม่ได้ถอยยิ่งเหยียบย่ำทำลายลงหนักมือเขาโดยลำดับ ถ้าเรามีทางต่อสู้มีทางแก้ไขแล้วอันนั้นมันก็เบาลง อะไรที่เกิดขึ้นคิดขึ้นมาเห็นว่าเป็นทางไม่ดีเรารีบแก้ มันก็มีทางกำเริบต่อไปได้เพราะ มีสิ่งระงับมีสิ่งดับอยู่ ภัยของจิตใจก็คือเรื่องของกิเลส ความโลภความโกรธความหลงความรักความชังมันเป็นภัย เราให้รู้มันเราแก้มัน ถึงเราจะจะพ้นไปไม่ได้ก็ตาม ทางมีสิ่งแก้ไขกันมันก็พอใช้งานกันไป ใช้ได้ อันนี้เป็นพิษอันนี้เป็นยาแก้ เป็นยาถอนพิษเนี่ยมันก็พอสู้กันไปได้ มีแต่พิษไม่มียาเลยมันก็แย่ สั่งสมแต่พิษขึ้นภายในจิตใจหา อุบายแก้ไขไม่มีเลยอันนี้มันก็แย่ เราจะตำหนิเรามากน้อยเพียงไร ความตำหนิเขาไม่เกิดประโยชน์ ถ้าตำหนิไม่แก้มันไม่เกิดประโยชน์ เราต้องแก้เพราะเราเป็นคนทั้งคนจิตทั้งดวงมีสาระเต็มตัว เราจะปล่อยให้สิ่งอื่นมาเหยียบย่ำทำลายโดยไม่มี การแก้ไขไม่มีการต่อสู้กันเลยนั้นไม่สมควรกับเราเป็นเจ้าของของจิตใจ เราต้องคิดอย่างนี้เสมอ สติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมาก หาอุบายคิดแก้ไขตัวเอง ในขณะขณะ การภาวนา ในขั้นเริ่มแรก มันก็ต้องลำบาก การกระทำทางกายมันก็ไม่ถนัด ถึงการนั่ง ไม่เคยนั่งอย่างนั้น เคยนั่งแต่อย่างนี้เราจะฝืนไปนั่งอย่างนั้นในเบื้องต้นมันก็ต้องลำบาก แต่ต่อไปมันก็ค่อยเป็นไปเพราะการฝึก การเดินก็เหมือนกัน ย่นเข้าไปการฝึกจิตนี่สำคัญเพราะจิตเราไม่เคยฝึก เคยปล่อยตามยถากรรมมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่วันเกิดพูดง่ายๆเมื่อเราจะมาหักห้ามเอาให้ได้อย่างใจเราใน วันหนึ่งขณะเดียวนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เราเริ่มฝึกก็คือเริ่มจะเริ่มหักห้าม จิตใจได้บ้างเสียบ้างก็ถือว่าเป็นการเริ่มขั้นเริ่มแรกเพื่อยังไม่สามารถอ้าวเราปล่อยไปครับ เมื่อมันหนักเข้ามาจริงๆเราก็ปล่อยอนุโลมไปตามก่อน แต่หาทางที่จะแก้ไขมันอยู่เสมอภายในจิตใจ เพราะกำลังเรายังไม่พอจะไม่จะไม่ปล่อยก็จะสู้เขาได้ยังไงก็ต้องยอมก่อน โดยความ ทำความเข้าใจเอาไว้ แล้วค่อยขยับเข้าไปเรื่อยๆฝึกเข้าไปเรื่อยๆวิธีการต่างๆเอาทุกบ้างทนเอาบ้างเป็นไรไป เราเคยทน ทำไมในโลกนี้เกิดขึ้นมาใคร ต้องไปเจอทุกคนเรื่องทุกข์ เพราะ ทนได้ เราก็พอทนได้ แต่เวลาเราจะทนบ้างในเกี่ยวกับเรื่องการฝึกจิตฝึกใจที่รับความทุกข์ ต่างๆนั้นเราทำไมจะทนไม่ได้ สิ่งที่ควรจะทนได้มันยังมี พอทนได้เราก็ต้องทน โลกนี้ไม่ใช่โลกสุขล้วนๆมันมีทุกข์เจือปนอยู่ด้วยกันทุกคน และไม่ว่างานใดมันมีทุกข์เจือปนอยู่ด้วยกันทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าทำงานเนี่ย งานทางโลกก็ต้องมีทุกข์ เพราะการทำงานงานทางธรรมก็ต้องมีทุกข์เพราะการทำงาน จะอยู่เฉยๆให้มัน ไม่ให้มีทุกข์ทั้งๆที่เราทำงานอยู่ให้มันเฉยอยู่มันไม่มีทุกข์มันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีทุกข์ เราก็ยอมรับว่ามันมีเพราะการทำงาน แต่ทุกข์เพราะการทำงานนี้มันเกิดผล ถ้าจะทุกข์เฉยๆเนี่ย โรคเกิดขึ้นภายในกายของเราเป็นความทุกข์ความลำบากมันก็ไม่เกิดผลอะไร ถ้าเราพิจารณาให้เกิดผล ถ้าเราพิจารณาให้เกิดผลด้วยอุบายปัญญาต่างๆทุกนี้มันก็เป็นเครื่อง หนุนปัญญาของเราให้แหลมคมได้แล้วเกิดผลเป็นความสงบสุข เป็นความรู้เท่าทันกันปล่อยความกังวลกันได้โดยลำดับเพราะทราบความจริงด้วยการพิจารณา นี่ก็เป็นผล เราจะทำให้เกิดผลมันเกิดได้อย่างนั้นถ้าไม่ทำมันเกิดไม่ได้ เรื่องที่ว่าจะทำอะไรลงไปกลัวแต่ลำบากกลัวแต่ทุกข์ หาแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายจากตัวเองนี้มันเคยเป็นมาแล้วขออย่าให้มารบกวนเรามากมายนักเลย ไม่ว่าอะไรถ้าเป็นของดีแล้วมันจะมีอะไรมาต้านทานมาฝืนเราไม่อยากจะให้ทำนี่คืออุบายของเรื่องของกิเลสที่เคย เหนือหัวใจเรามานานแล้วให้เราทราบมันจะบ้าง ว่านี้คือเรื่องฝ่ายต่ำ มันจะมาเหยียบย่ำทำลายเราจะมาอยู่เหนือจิตใจของเรา ควรจะผลักมันออกไปก็ผลักบ้างควรจะต่อสู้ด้วยวิธีใดก็ต่อสู้บ้างเอาแพ้บ้างชนะบ้างไม่เป็นไรเมื่อมีการต่อสู้อยู่แสดงว่า ยังไม่ตายใจกับเขาทีเดียว ต้องฝืนกันบ้างอย่างนี้ ฝืนไปฝืนมา ความฝืนก็ค่อยเคยชินขึ้นมา อุบายแห่งการฝืน ที่จะสนับสนุนในการฝืนมันก็มีขึ้นมา ต่อไปมันก็ทันกันไปเอง อย่าลืมคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิที่เคยแสดงแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ไม่ใช่เป็นผู้ล้างมือควายเปิดนะ สลบสลายทั้งโลกคนไม่ทุกข์จะสลบสลายหรือ มีความลำบากลำบนแค่ไหน นั่นแหละการทำงานเป็นอย่างนั้น เป็นคติตัวอย่างได้ทุกพระอาการที่พระองค์แสดงออกมา เราในฐานะพุทธบริษัท ไม่ได้ตามพระพุทธเจ้าทุกทุกกระเบียดก็ตาม ได้แบบศิษย์มีครูก็ยังดี ถือได้เป็นคติตัวอย่างทั้งการบำเพ็ญ ทั้งการยึดถือฝากเป็นฝากตายในองค์พุทธะคือพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ เอาดี นี่เราเอากิเลสเป็นครูสักอย่างเดียวท่าเดียว ยังเห็นกิเลสเป็นภัยบ้างผู้นั้นยังมีทางที่จะพ้นไปได้ ถ้าเห็นว่ากิเลสกับเราเป็นอันเดียวกันด้วย เรื่องของกิเลสไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของกิเลสเป็นเรื่องเราทั้งหมดมันก็หาทางแก้ไม่ได้เพราะมันจะกระเทือนคำว่าเรา สิ่งที่มันเป็นข้าศึกต่อเรา ที่จะให้ได้รับความทุกข์ความลำบากนั้นเราเห็นว่าเป็นกิเลส เรากับกิเลสก็เป็นข้าศึกกันก็ต้องต่อสู้กัน ถ้ามีการต่อสู้กันก็แสดงว่าเป็นคนละคน ไม่ใช่เป็นอันเดียวกันเสียจนหมดเนื้อหมดตัว เราเพียงพอมีสติบ้างนี่แหละความที่พอมีสตินี่แหละเป็นเหตุที่จะให้เราได้ต่อสู้ความคิดในแง่ต่างๆที่เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์หรือจะเป็นโทษแก่เรา อุบายปัญญาคิดขึ้นมา เพื่อแก้สิ่งเหล่านั้น นี่คือ อุบายของสติปัญญาท่านคิดกันอย่างนี้ ทุกข์ก็ยอมรับ การทำงานต้องทุกข์ ทุกข์เพื่อผลอันดีไม่เป็นไร ขณะที่เราสู้สู้ได้ขนาดไหนเราสู้กันไปกันไป ทำกันไป ฝ่าฝืนกันไปบึกบึนกันไป สมกับเรา หรือเข้า เหมาะสมกับผู้ตะเกียกตะกาย เพื่อความพ้นจากทุกข์เพื่อด้วยความเห็นทุกข์ นี่เป็นทางเดินของนักปราชญ์ท่านเคยตะเกียกตะกายมาแล้ว ก่อนที่ท่านจะหลุดพ้นล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ตะเกียกตะกายมาด้วยกันทั้งนั้นเหตุใดจะมาล้างมือเปิดเฉพาะเราคนเดียวซึ่งเป็นลูกศิษย์ของตถาคตแล้วแหวกแนวยิ่งกว่าครูมีอย่างเหลือไง ครูมีความทุกข์ลูกศิษย์เราก็ลูกศิษย์ก็ต้องมีความทุกข์บ้างไม่มากก็น้อย ต้องเดินตามครูร่องรอยท่านเดินอย่างนั้นเราจะหนีจากร่องรอยท่านไม่ได้ ก็ต้องยอมรับในเรื่องทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยชอบธรรม ทุกข์เพราะการงานยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะ แต่ทุกข์บเวลามันจะตายนี่สิ ใครจะช่วยเราได้ ทุกข์ในเวลาทำงานถ้ามันทุกข์มากๆเรายังพักผ่อนงานได้ความทุกข์นั้นก็ระงับไป ใครจะสู้ไม่ไหวความทุกข์อันนี้มันหนักมากเกินไปเราผ่อนงานลงบ้างความทุกข์มันก็ผ่อนลง เราหยุดความทุกข์มันก็ดับ ซึ่งเรานั่งนานมันเป็นทุกข์ เรา หยุดซะก่อนทำนี้ ทุกข์นั้นมันก็ดับไปนี่ อันนี้มันพอระงับได้แต่ทุกเวลาจะตายนั่นน่ะมันระงับได้ไหมนั่นนี่ สมมติว่านอนอยู่มันทุกข์ ทุกข์หมดทั้งตัวเลยขณะนอนเราลุกขึ้นนั่งมันจะหายไหมมันก็ไม่หาย เดินมันจะเดินมันจะหายไหมมันก็ไม่หายอาการใดมันก็ไม่หายทั้งนั้นอิริยาบถทั้งสี่เอามา ต่อสู้หรือเอามาใช้ กับความทุกข์ในขณะที่จะตายนั้นไม่ได้ผลทั้งนั้นนั่น เราเอานี่มาเทียบบ้างเนี่ย นี่เวลาเรานั่ง เรานั่งนานยืนนานเดินนานหรือต่อสู้กับทุกขเวทนา ในขณะที่มันเจ็บ มันปวดขึ้นตอนที่เรานั่ง หลงเลยเนี่ย ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราพิจารณานี้ ถ้าเกิดขึ้นมากน้อยถ้าสู้ไม่ไหวเราถอยได้ นี่อันหนึ่งเป็นข้อเทียบเคียง ในขณะที่เราจะตายทุกขเวทนา มันเผาเราหมดทั้งตัว เราถอยไม่ได้ ถอยหาอิริยาบถใดก็เป็นไฟไปด้วยกัน อันไหนที่มีน้ำหนักมากกว่ากันในสองอย่างนี้มาเทียบกันดู เรายังจะทนคิดดู ขนาดที่ว่าสู้ไม่ไหวยังยังทนจนกระทั่งตาย อันนี้ยังพอสู้ไหวอยู่นี่แล้วยังพอถอยได้